สวัสดีค่ะ พบกับ Jitja DIY นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาชวนทำกล่องใส่ดินสอปากกากันค่ะ ก็มีวิธีเย็บเหมือนเดิมนะคะ อุปกรณ์ของเราวันนี้นั้นก็มีกรรไกร เข็มด้าย หลอดสามเหลี่ยมนะคะ พับเอาไว้นะคะสำหรับใครที่ยังพับไม่เป็นนะคะ กลับไปดูย้อนหลังได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์การพับหลอดแบบต่างๆไว้ให้นะคะ ก็มาดูวิธีการเย็บเลยค่ะ เราก็ ตัดด้ายให้ได้ขนาดนะคะ พอสำหรับการเย็บนะคะ เราก็จะเริ่มเย็บเข้าไปเลยก่อนเลยนะคะ2ชิ้นค่ะ เสร็จแล้วก็ทำการมัดหลอด ให้ติดกันนะคะ มัดสัก3รอบค่ะ ก็จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วก็เพิ่มเข้าไปอีก4ชิ้นนะคะ เย็บเพิ่มเข้าไปรวมแล้วก็จะได้6ชิ้นนะคะ ก็จะได้เป็น1ดอกค่ะ ถ้าเย็บแบบนี้เสร็จเราจะนับเป็น1ดอกนะคะ 1 2 3 4 5 6นะคะ เราจะใส่หลอดสามเหลี่ยมเข้าไป6ชิ้น ได้6ชิ้นเสร็จก็ทำการ เย็บหลอดให้ติดกันค่ะ ทำสัก 2-3 รอบนะคะ ได้แบบนี้เสร็จนะคะ แทงเข็มมาด้านข้างค่ะ เราจะทำมาแนวแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เพิ่มหลอดนะคะ เข้ามาตรงนี้4ชิ้นค่ะ แบบนี้นะคะก็จะได้6ชิ้นนะคะ 1 2 3 4 5 6 เมื่อเราเย็บให้แน่นนะคะ เราก็แทงเข็มเข้ามาฝั่งนี้นะคะ ก็เพิ่มให้ได้6ชิ้นนะคะ ก็บวกเพิ่มเข้าไป4นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เย็บเพิ่มเข้าไป4ชิ้น เมื่อเราเพิ่มแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ก็จะต่อกันไปเรื่อยๆค่ะ เพิ่มไปเรื่อยๆเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ 1 2 3 นะคะ นับจำนวนช่องหรือจำนวนดอกนะคะ 1 2 3ตรงนี้นะคะ ก็เพิ่มเข้าไปอีก4ชิ้นนะคะ ก็จะเป็น4ดอก ทำจนครบ5ดอกนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูค่ะ ค่ะ เมื่อเราเย็บได้5ดอกแล้วนะคะ เราก็นับนะคะ 1 2 3 4 5 แบบนี้นะคะ 1 2 3 4 5 ก็คือเต็มส่วนนะคะ แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเพิ่มค่ะ แทงเข็มมานะคะ ฝั่งนี้นะคะเรามาเพิ่มอีก2ชิ้นค่ะ ก็จะเพิ่มอีก2ชิ้น ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะเพิ่มอีก2ชิ้น แบบนี้ แล้วก็อีก1ชิ้นค่ะ เพิ่มเข้ามาแบบนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะต่อไปนะคะ เราก็จะมาเริ่มเย็บ แถวที่2กันนะคะก็คือด้านล่างนะคะ ด้านล่างเราก็แทงเข็มลงมา ก็แล้วแต่เราจะใส่สีนะคะเราจะใส่สีสลับก็ได้นะคะ อันนี้เราก็ใส่ไป เหมือนเดิมนะคะ จากช่องนี้นะคะเราก็ใส่เข้ามาอีก3ใส่เข้ามาอีก3ชิ้น เย็บมัดล็อกนะคะก็จะได้แบบนี้ จากนั้นก็แทงเข็มมาด้านข้างด้านขวาเหมือนเดิมนะคะ เราก็มาใส่อีก2ชิ้นค่ะ1 2 3 4บวกอีก2ก็เป็น6 นี่นะคะ ก็จะได้ครบ6ชิ้นนะคะ ต่อไปเราก็เพิ่มอีก2ชิ้นนะคะ เพิ่มไปเรื่อยๆนะคะจนครบ5ดอกนะคะ เหมือนกับข้างบนนะคะ 1 2 3 4 5 ข้างล่างก็ 1 2 3 4 5 นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่นะคะหลังจาก เราเย็บได้5ดอกข้างล่างแล้วนะคะ 1 2 3 4 5 ได้ครบแล้วนะคะ ก็จะเสร็จแล้วนะคะ ส่วนข้างบนก็ 1 2 3 4 5 ข้างล่าง 1 2 นะคะ แทงเข็มลงมานะคะ เย็บต่อเรื่อยๆจนครบ 1 2 3 4 5 ดอกนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเพิ่มนะคะ มาเพิ่มหลอดนะคะ ตรงนี้นะคะ 1 อันนะคะ หลอดสามเหลี่ยม เพิ่มเข้าไป 1 อัน 1 ชิ้นนะคะ แทงเข็มมาค่ะ เสร็จแล้วเราก็ เย็บเพิ่มเข้าไป1อัน แบบนี้นะคะ ก็เย็บล็อกมัดไว้เลยค่ะ ก็จะได้รูปร่างแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเย็บให้ติดกันนะคะ ก็โดยการนะคะ ม้วนเข้ามา แล้วก็ทำการเย็บให้ติดกันค่ะ แทงเข็มเข้ามาตรงกลางนะคะ ชิ้นงานเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ เย็บให้ติดกันค่ะ เย็บให้ติดกันทุกมุมเลย แล้วก็เย็บมัดให้แน่นนะคะ ติดกันทุกจุดทุกมุม ก็จะ ได้กล่องดินสอปากกาแล้ว ดึงให้แน่นนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ เมื่อเราเย็บติดกันก็จะได้รูปร่างแบบนี้ก็ยังไม่เสร็จนะคะ เราก็ต้องมีฝาปิดด้านหลังของกล่องปากกาดินสอเราด้วยนะคะ ก็มาดูวิธีการเย็บเลยนะคะ สำหรับวิธีการเย็บนั้นเราจะเย็บให้เป็น 6 ชิ้นนะคะ ติดกันค่ะ เพื่อที่จะเอามาทำฝาปิดนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ นำหลอดสามเหลี่ยมมาเย็บเข้าก่อน2ชิ้น มัดให้แน่นค่ะ เมื่อได้ครบ6ชิ้นนะคะ เราก็เย็บให้แน่นค่ะ ดึงรวบมัดให้ตึงให้แน่นนะคะ ได้แบบนี้เสร็จค่ะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามาปิดกับ เจ้ากล่องของเรานะคะ ก็จะปิดได้พอดีค่ะ เลือกเอาด้านไหนก็ได้นะคะ ด้านนี้ก็ได้ ด้านนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เราก็จะเย็บให้ติดกันนะคะ ดึงให้แน่นแล้วก็เย็บติดกันเลยค่ะ ให้ติดทุกมุมนะคะ แทงเข็ม ไปเรื่อยๆ แล้วก็เย็บให้ติดค่ะ แทงเข็มเรื่อยๆค่ะ เย็บติดทุกมุม แต่ละช่องก็จะมีให้เอาเข็มเข้าไปอยู่นะคะ หลอดทุกช่องจะตรงกันนะคะ ได้เสร็จ มุมสุดท้ายแล้ว เย็บให้แน่นให้ติดนะคะ ก็จะมี 1 2 3 4 5 6 มุมนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราก็ตัดเส้นด้ายออกนะคะ ก็จะตั้งได้แบบนี้ค่ะ ตัดเส้นด้ายแบบนี้เสร็จนะคะ เราก็ลองเอาของใส่เข้าไปดูค่ะ ลองเอาใส่เข้าไปดูนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเราค่ะ กล่องดินสอก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ลองทำดูค่ะ
You go wrong.
Time goes by and I can't control.